สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งรถฟอร์มูล่าวันหรือว่ารถสุดหนึ่งหรือว่า F1 นะครับ เดี๋ยวประเด็นวันนี้จะนำข่าวล่ำข่าวลือนะครับที่เรียกว่าเป็นกระแสที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะสื่อทางนอกเขาก็ว่ามาอย่างนั้นเนี่ยผมจะนำมาคุยกับเพื่อนๆหน่อยสินะครับลองมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าโอกาสเกิดขึ้นจริงมากน้อยเพียงใดยังไงหรือถ้าเกิดขึ้นมาแล้วจะส่งผลอะไรบ้างในอนาคตนะครับสำหรับกระแสข่าวที่ว่าก็คือทีม Alfa Romeo ฮะ Alfa Romeo ของคิมี่ไรโคเนนแล้วก็อันโตนิโอ จิโอนัสซี่นะครับนั่นแหละก็มีข่าวลือว่าทางจิโอนัสซี่เนี่ยอาจจะโดนลอยแพซะแล้วนะครับแล้วก็จะไปดันเด็กใหม่ที่ร้อนแรงใน เอฟ สอง หรือว่า Formula ทู เนี่ยขึ้นมาแทน เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนนะครับก็เป็นลูกชายของอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่มิค ชูมัคเกอร์นะครับลูกชายของมิเชล ชูมัคเกอร์นั่นเองนะฮะมิกตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าถูกจับตามองอยู่พอสมควร เพราะ เอฟ ทู เนี่ย เอฟ สอง เนี่ยก็จะเหลือการแข่งขันอยู่แค่สองสนามมาทุกคน เหลืออยู่แค่สองสนามสุดท้ายในขณะที่เขาเองก็มีคะแนนนำอันดับสองอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบสองแต้ม ตอนนี้คะแนนที่จะต้องไล่ล่ากันนะมันก็มีอยู่ประมาณแปดสิบคะแนนนะครับ ก็เลยแม้ว่าจะยังไม่ได้เบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะคือคงจะต้องรอสนามรองสุดท้ายถ้าเกิดว่ารองสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามิกเขาทำได้ดีนะครับยืนโพเดียมหรือว่ายืนหนึ่งได้เนี่ยอันนั้นก็คือโอกาสที่จะคว้าแชมป์ใน ฟอร์มูล่า ทู ก็มีสูงอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเต็งหนึ่งประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาจับคู่คิมี่ไรโคเนนจริงๆนะครับนี่คืออดีตแชมป์โลกเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับแต่ตอนนั้นไม่ได้ว่าเป็นแชมป์โลกกับทีมนี้นะครับนั้นอยู่เฟอร์รารี่ไรโคเนนแน่นอนนะครับว่าเป็นนักแข่งจอมเก๋าอายุมากที่สุดเนี่ยสี่สิบปีถูกไหมฮะเข้าใจว่าน่าจะมากที่สุดนะสี่สิบปีแต่มิกเนี่ยเป็นนักขับรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาแล้วส่วนต่างอายุขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะการที่เขาดึงเอ่อไม่ไม่หมายความหมายความว่าการที่เขาเอาไลโคเนนไว้เนี่ยแทนที่จะเป็นจิโอจิโอนัสซี่เนี่ยอาจจะเพราะว่าต้องการที่จะให้มาประกบนะครับมาตามประสาของคนที่มีประสบการณ์เยอะอะไรทำนองนั้นก็อาจจะเหมือนทำนองว่าลุงกับหลานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะคือคอยมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับมิกใน อนาคตข้างหน้าต่อไป เพราะว่ามิกเองเนี่ยก็ยังถือว่า ประสบการณ์เนี่ยขึ้นมาก็คงจะต้องได้รับ เขาเรียกว่าการผลักดันนะครับจากเพื่อนร่วมทีมที่ เรียกว่ามันก็ต้องมีน้ำใจไมตรีมีประสบการณ์สูงๆมีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย คอยสอนคอยแนะนำจะเป็นการดีกับนักขับรุ่นใหม่อะไรทำนองนั้น ก็เลยเลือกที่จะเป็นไรโคเนนแทนจิโอนัสซี่ อาจจะเป็นทำนองนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามองว่าจิโอนัสซี่เนี่ยอาจจะ ถ้าวัดด้วยผลงานจริงๆเนี่ย ถ้าเอาตัวเลขผลงานมาดูก็เท่ากันนะครับทุกคนเท่ากัน คือก่อคู่กันมานะฮะมีคะแนนเพียงสองแต้มอ่ะ จบอันดับที่เก้าเหมือนกันเลยนะครับจิโอนัสซี่เนี่ยก็ดีที่สุดก็คือที่ออสเตรียนะครับจบอันดับที่เก้าก็ได้สองแต้มไปในขณะที่ ไลโคเนนเนี่ยดีที่สุดก็คือที่มูเจโรที่อิตาลีเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยอันนั้นก็จบอันดับที่เก้าเหมือนกันก็มีสองแต้ม แต่ไลโคเนนเนี่ยอาจจะอยู่ในการแข่งขันตลอดนะครับก็ไปพลาดแค่สนามเดียวสนามแรกนะฮะส่วนจิโอนัสซี่เนี่ยก็อาจจะพลาดเยอะกว่าไลโคเนนนิดนึงหลุดออกจากเกมการแข่งขันอยู่ แต่อันดับก็นั่นแหละฮะอยู่ที่ประมาณสักห้าคัน สี่ห้า คันสุดท้าย สี่ห้า คันสุดท้ายอยู่อยู่อยู่ประมาณนั้น ดังนั้น ถ้ามองเรื่องผลงานเนี่ยก็คงจะไม่ต่างกันแต่ถ้ามองเรื่องวัยวุฒิเรื่องของ การที่จะเป็นตัวผลักดันเนี่ยเขาอาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าเอาจิโอนัสซี่ไว้เนี่ยไม่น่าจะส่งผลดีหรือว่ามิกอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับอาจจะมาแข่งมาอะไรกันเองเนี่ย ดังนั้นแผนตอนนี้เขามองว่าคือคงไม่มีการที่จะแบบว่า ขึ้นไปลุ้นหัวแถวอะไรมากมายหรอกผมเข้าใจนะฮะ สภาพด้วยสภาพของทีมอะไรในตอนนี้เนี่ยแต่การที่เขาดันเด็กใหม่ขึ้นมาแล้วทำยังไงเด็กใหม่ถึงจะ เรียนรู้ปรับตัวได้เร็ว มันก็ต้องมีเทรนเนอร์ของจริงในสนามนั่นแหละคือแน่นอนว่าทุกคนมีโค้ชนะแต่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็น อะไรที่สำคัญพอสมควรนะครับที่จะทำให้นักแข่งน้องใหม่นักแข่งหน้าใหม่เนี่ย สามารถที่จะไปได้ดี กับปีแรกที่ขึ้นมา เกมก็เลยออกมาประมาณนี้ใช่ไหมครับอีกอีกอย่างหนึ่งไลโคเนนเองเขาก็อายุสี่สิบแล้วไง ผมว่าโอกาสที่เขาจะแบบว่า เอ่อจะทำเหมือนประมาณว่าเอาผลงานที่ดีที่สุดที่เจ๋งที่สุดจริงๆเนี่ยผมว่าคงคงคงไม่ถึงตรงนั้นแล้วล่ะ แต่หน้าที่จริงๆเขาก็คือ เขาจะต้องเป็นพี่เลี้ยงที่ดี เป็นคนที่คอยแนะนำคอยอะไรก็แล้วแต่เป็นในทำนองผู้มีประสบการณ์มากกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับคืออายุเนี่ยเป็นพ่อเป็นลูกกันได้เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะ นั่นแหละแต่หลายคนอาจจะเป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะมันจะ แทนที่มันจะเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ผมว่าไปเนี่ย มันจะตรงกันข้ามหรือเปล่านะฮะ กับการที่ตัวเองก็เป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับ แล้วก็เป็นนักแข่งจอมเก๋าอ่ะนะ แล้วการที่มีเด็กขึ้นมาแล้วเนี่ยจะคือถ้าเกิดว่าเด็กจะโชว์ผลงานได้ดีกว่าตัวเองจะข้ามหน้าข้ามตาตรงนั้นเนี่ย จะกลายเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยรับไม่ได้ว่ะ ไม่อยากจะแนะนำไม่อยากจะสอนอะไรมันแล้วอะไรทำนองเนี้ยวัดได้วัดไปเลยอย่างนั้นไหม เออหลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันในส่วนนั้นนะครับแต่ผมก็มองว่า ในในในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังมองว่าไรโคเนนเขาก็ไม่น่าจะเลวร้ายขนาดนั้นขนาดนั้นนะทุกคน คิดว่าน่าจะออกมาในด้านบวกอยู่ และคิดว่าการที่เอาเขาไว้เนี่ยผมว่าก็น่าน่าจะตอบโจทย์ มิกเองเนี่ยน่าจะได้อะไรเยอะมากกว่าจะเป็นจิโอนาซี่นะครับก็ไม่รู้นะครับว่านี่ก็คือย้ำนะว่าเป็นข่าวลือนะฮะเป็นข่าวลือ มิกเองก็ ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ในสองสนามสุดท้ายนะครับว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะชนะได้ใน race ต่อไปนะครับใน race ต่อไปเนี่ย โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีสูงอยู่ตอนนี้มันก็มีกระแสมีอะไรมาจากหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับแต่มิกเนี่ยอาจจะ นำโด่งที่สุดเพราะว่าสื่อนอกเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นกันในแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่ะคู่ลุงคู่หลานนะครับจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับโอกาสอาจจะสูงอยู่นั่นแหละแต่ถ้าจับคู่กันจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของมิค ชูมัคเกอร์ถ้าเกิดได้ขึ้นมาจริงในปีหน้าฟอร์มูล่าวันเนี่ย จะสามารถที่จะร้อนแรงได้แค่ไหนนะครับกับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงหรือว่าลุงเลี้ยงนะครับอย่างคิมี่ไรโคเนนนะครับก็ว่ากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับหลายคนก็ตามผมมาจาก MotoGP ก็ให้กำลังใจกันมาด้วยดีนะครับช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้า MotoGP แข่งขันกันจริงก็ค่อยมาเจอกันวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ